สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะวันนี้ช่วงค่ำๆแล้วนะฮะ ลูกค้ามาก็ช่วงเย็นนะก็จะเสร็จงานก็ค่ำพอดีนะครับ ก็คันนี้เป็น Isuzu dmax นะเครื่อง 4JJ1 เครื่อง 3,000 นะลูกค้ามาถึงบอกว่า ดูสิเป็นที่อะไรเป็นที่คลัตช์หรือเปล่ารถวิ่งไม่ออกนะ คันนี้นะผมทำการตรวจเช็คนะโดยการไป วิ่งทดลองนะก็คือคันนี้เร่งไม่ออกเครื่องเร่งไม่ออกอัตราเร่งไม่ได้นะทำให้เวลาใส่เกียร์แล้วรถไม่ไปนะฮะ ก็ทำการตรวจเช็คนะเจอก็คือ ในถังน้ำมันเนี่ยมันมี คล้ายๆเป็นเมือกนะเป็นแผ่นเลยนะไปปิด ตรงรูทางเดินน้ำมันตรงปั๊มติ๊กนะฮะ เลือกมาก็เจอเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสาเหตุของคันนี้ก็คือวิ่งไม่ออกนะ ก็คือจัดการล้างระบบน้ำมันใหม่เลยนะฮะคือ ล้างยกถังลงมาล้างนะฮะ เปลี่ยนกรองโซล่านะฮะแล้วก็ ล้างท่อร่วมไอดีนะระบบอากาศด้วยนะแล้วก็ล้างระบบหัวฉีดด้วยนะคันนี้ก็จบไปนะฮะ คันนี้ก็ทำคลิปออกมาให้ดูฮะไปดูฮะว่า สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ มาอีกแล้วครับมาเจอกันอีกแล้วครับหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะ ในงานซ่อมรถยนต์ ดีแม็กนะที่อู่แง้เจริญการช่าง ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับ มาดูกันครับว่าคันนี้เป็นที่อะไร นะฮะคันนี้นะ ดีแม็กมาเครื่องยนต์ 4JJ1 ครับ มาด้วยกัน เครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้นนะเร่งได้ประมาณ 2-3 พันรอบนะเราใส่เกียร์เดินหน้าก็ วิ่งไม่ออกนะวิ่งได้แค่ 40-60 นะครับคันนี้นะ คันนี้เราใช้เครื่องสแกนตรวจเช็ค ไม่เจอโค้ดอะไรขึ้นนะฮะไม่มีโค้ดเลยนะ เราจะทำการแก้ไขเบื้องต้นนะครับเลย หนึ่งนะยกถังน้ำมันลงมาล้างนะสอง ล้างท่อร่วมไอดีนะครับ แล้วก็ตามด้วยล้างระบบหัวฉีดนะคือการซ่อมบำรุงในรถยนต์รุ่นนี้นะครับ อันนี้เราก็จะทำความสะอาดด้านนอกก่อนนะครับ ก่อนที่จะรื้อข้างในออกมาดูนะว่าสกปรก เยอะไหมนะครับ ช่วงนี้โควิดก็กำลังระบาดนะรถส่งคนป่วยก็วิ่ง ส่งอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ส่วนเราก็ทำงานต่อไปครับ ดูแลสุขภาพนะฮะ ในการใส่หน้ากากอนามัยนะกินร้อนช้อนกลางนะครับผม ก็เว้นระยะห่างกันที่1 เมตรนะครับ นี่ก็ล้างทำความสะอาดนะฮะด้านนอกก่อนนะครับก่อนจะฉีดล้างทำความสะอาดด้านในนะครับ ล้างด้วยน้ำเปล่าเสร็จนะก็เป่าด้วยลมให้แห้งก่อนนะครับ ออกตัวล็อก หลุดยังครับ โอเคหลุดแล้วนะครับ เอายกออกมาดูฮะด้านในสกปรกไหม ป้าบโอ้ เฮ้ยไม่เท่าไหร่คันนี้นะ คันนี้ไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจะดูด น้ำมันเก็บใส่ถังไว้นะครับ คันนี้น้ำมันเต็มถังมานะครับ เดี๋ยวเราดูดเก็บไว้ก่อนนะ เอาไว้เติมนะก่อน ที่ จะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ไม่ต้องดูดออกหมดถังนะครับก้นถังเอาเททิ้งนะอันนี้เราล้างถังน้ำมันนะ ไม่ต้องดูดให้หมดก้นถังนะครับ พอแล้วพอแล้วครับ ที่เหลือเอา ตะแคงถังแล้วดูดทิ้งนะครับ เอามาดูด้านในกัน ตรงกระป๋องพักน้ำมันนะครับ ที่มีปั๊ม ติ๊กนะ อยู่ แกะมาดูนะครับว่าสกปรกไหมนะตัวนี้ตัวหน้าด้านในอาจจะมีกองอยู่นะครับ เดี๋ยวแกะมาดูกันนะครับ ออกมาดูซินะ ด้านในนะ เห็นไหมครับ นี่นะไม่ได้เอาอะไรใส่เข้าไปนะชัดเจนนะครับ มีคราบเป็นเมือกนะไปติด อยู่นะด้านในนะ จะเทไว้ดูนะครับ เนี่ย ตรงนี้เลยนะที่มีติดอยู่นะ ที่ติดอยู่คือตรงนี้เลยนะ น้ำมันเดินไม่สะดวกนะ วิ่งไม่ออกนะก็เป็นได้นะตรงนี้นะ อันนี้เราจะล้างทำความสะอาดนะปั๊มติ๊กใช้ได้อยู่นะครับ มาดูฝั่งเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะเราก็จะรื้อท่อร่วมไอดีนะครับ แล้วก็ เนี่ย ให้ดูนะว่าสกปรกนะเยอะเลยนะ เร่งไม่ออกเร่งไม่ขึ้น ก็เป็นได้นะครับ สำหรับ ตัวแวกกัมอากาศนะครับ ท่อทางเดินอากาศนะเช็คดูให้ดีนะถ้าแตกหรือว่าหักนะก็ต้องควรเปลี่ยนนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ตัวนี้ล้างให้เหมือนใหม่เลยนะครับ เหมือนซื้อของใหม่เลยนะล้างแบบขาวจั๊วะเลยนะครับ นี่ กระป๋องพักน้ำมันด้านในนี่นะเดี๋ยวจะล้างแบบ ให้ขาวโบ๊ะไปเลยนะครับ นี่นะฮะ ล้างทำความสะอาดใหม่นะครับผม ขาวจั๊วะก่อนประกอบเข้าไปนะครับ เป็นปั๊มติ๊กนะ ทำความสะอาดเรียบร้อยครับ เสียบกรองเข้าไป โอเคนะ เสียบปลั๊กด้วย ครับ อย่าลืมสปริงนะ หาตำแหน่งนะครับแล้วกดเข้าไป โอเค เรียบร้อยแล้วจะใส่เข้าไปในถังนะ โอเคถังก็ทำความสะอาดเรียบร้อยทั้งด้านในด้านนอกนะครับ เอายกลงไปเลย ดูตำแหน่งท่อน้ำมันออกด้านไหน มันจะมีล็อกมันอยู่นะ โอเค ตรงกับตรงนั้นเอาใส่เข้าไปเลยนะครับ มองเห็นล็อกแล้วกดลงไป ตึง โอเคหลังจากนั้นก็ ต่อกิ๊บล็อก นะเข้าไปเลย อีกนะครับอีก โอเคสุดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะยก ขึ้นแล้วนะครับ ผ่านไป ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับท่อไอดีก็หลุดออกมาแล้วนะครับ มาดูสภาพด้านในกันนะครับ เอาหันขึ้นมาเลยครับ มาดูซิ ดูใกล้ๆนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะ อุดตันนะครับทางเดินอากาศอุดตันนะครับ ท่อรั่วไม่ดีนะ คันนี้อัตราเร่งไม่ได้นะครับ นี่นะ ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดนะฮะแล้วก็นำมาประกอบนะฮะเราไปวิ่งทดสอบกันนะครับ สูตรเรานะเวลาล้างท่อรั่วไม่ดีนะครับ จะใช้น้ำยาล้างเครื่องนะ1 ลิตรนะฮะผสมกับ น้ำมันเบนซิน ตระกูล E นะ E 20 E 20มันจะกัดเยอะ กัดได้ดีกว่านะครับ ผสมนะแช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็นั่ง ขัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะ ว่าล้างเสร็จจะสะอาดเอี่ยมอ่องไหมนะฮะ ล้างแบบนี้ทุกคันนะครับ หลังจากล้างเสร็จนะฮะเราก็จะชโลมด้วยน้ำยานะครับ เราก็จะใช้ปั๊มแรงดันสูงนะครับฉีดล้างนะครับ อยู่ด้านในด้วยนะ อันนี้เราฉีดล้างทั้งภายนอกภายในสะอาดแล้วนะ ก็เดี๋ยวเป่าแห้งนะจะประกอบเข้าไปแล้วนะครับ
รถเบนซินเนี่ย
นี่ครับ เนี่ยคราบ น้ำนะ เป็น น้ำยาที่ล้างออกมานะสกปรกดำปีเลยนะครับ นะคันนี้ก็จะเสร็จก็ค่ำพอดีนะ ต่อไปก็ จี้ตรงนะครับจี้ตรงตรงนี้นะ ของปั๊มรีเลย์ เชื้อเพลิงนะครับ จี้ตรงนะเพื่อให้ น้ำมันมารอที่ตูดปั๊มนะครับ ต่อไปก็จะสตาร์ทนะครับ สตาร์ทเครื่อง สตาร์ท อ้าวติดขึ้นมาแล้วนะครับ คันนี้นะมาดูด้านในกันนะครับผม คันนี้เราได้ทำการต่อตรงล้างระบบหัวฉีดไปแล้วนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้มันมีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับ มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์แล้วก็จะทำการ เคลียร์โค้ดให้นะฮะโดยใช้เครื่องสแกนเข้าเคลียร์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ รหัสเครื่องยนต์ของเขาคือ 4JJ1 นะ เราจะทำการเคลียร์โค้ด นะครับ เครื่องยนต์ดับลงไปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ค่าหัวฉีดกันนะครับ ว่าโอเคไหมหลังจากที่เราล้างหัวฉีดไปนะ ก็ช่วยได้นะในระดับหนึ่งนะครับ ตอนที่มาเริ่มแรกนี่2-3เลยฮะแต่ละหัวนะ พอล้างหัวฉีดนะครับ หัวฉีด ดีขึ้นนะอัตราฉีดดีขึ้นนะครับ ตัวเลขสวยไหมถามว่าตัวเลขสวยไหมไม่สวยนะหัวฉีดคันนี้มีปัญหาอยู่นะครับ แต่ใช้ได้นะฮะ ขับพุทปาดได้เหมือนเดิมนะครับ มาดู ค่าแรงดันรางนะครับ แล้วก็ speed นะ แล้วก็ mass air flow นะ มีค่าเป็น metric กับ English นะ แล้วแต่จะอ่านกันนะครับ อ่านค่าตัวนี้ค่า metric นะ Air flow ก็ไหล ปกตินะครับ ทีนี้ผมจะทำการดับเครื่องยนต์นะครับ หลังจากเคลียร์โค้ดแล้วนะฮะ แล้วก็ สตาร์ทใหม่นะไฟ รูปเครื่องยนต์ไม่มีแล้วนะ ดับไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะออกไปวิ่งทดสอบนะ ดูอัตราเร่งนะฮะว่า วิ่งออกไหมนะคันนี้ก่อนหน้านี้นะผมออกไปวิ่งทดสอบนะครับ คือ เหยียบได้แค่60วิ่งไม่ออกแล้วนะฮะ อืดมากนะฮะวิ่งไปเกียร์3นี่ไม่ออกเลยนะเกียร์4นี่หมดเลยแทบจะดับเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ คือคันนี้นะ วิ่งได้ปกติแล้วนะวิ่งบูทปาร์เลยนะ ออกตัวเกียร์1เกียร์2เกียร์3ปกติแล้วของรถนะครับ ก็วิ่งทดสอบนะฮะ ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่มาพูดถึงเรื่องหัวฉีดนะคันนี้เราแจ้งลูกค้าไปแล้วนะว่าหัวฉีดเนี่ย ไม่ 100% นะครับ ก็คือลูกค้าทำตามงบซ่อมตามงบนะฮะก็คือ ช่วงนี้ก็เข้าใจนะครับก็เราก็ทำการแก้ไขให้นะฮะคือให้ใช้งานรถได้เหมือนเดิมนะฮะ ใช้ได้เหมือนเดิมแต่ระยะยาวคงไม่ยาวนะเพราะหัวฉีดคันนี้มีปัญหาอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ใช้งานได้นะฮะ นี่นะฮะวิ่ง ออกมาวิ่งทดสอบแล้วรถวิ่งนะอันนี้อยู่ที่ เกียร์4นะครับไปได้เรื่อยๆนะฮะ คุณปาดเลยนะขึ้นสะพานขับเร็วไม่ได้นะครับ ก็จบแล้วฮะคันนี้นะ กับงานซ่อมบำรุงนะครับ ต้นเหตุก็คือกองตันนะกองจาก ปั๊มติ๊กเลยนะคือมี คราบนะไอ เป็นคล้ายๆ ตะกันนะเป็นเมือกนะไปอุดอยู่ตรง กองปั๊มติ๊กนะเลยให้น้ำมันเดินทางไม่สะดวกนะฮะ แล้วเร่งเนี่ยตอนมาแรกๆเนี่ยเร่งไม่ออกเลยฮะวิ่งก็ วิ่งอืดมากนะ ต้นตอสาเหตุเลยนะแล้วก็ทำการ ล้างถังน้ำมันนะคันนี้ล้าง ท่อร่วมไอดีนะแล้วก็ ล้างหัวฉีดนะฮะ อ้าวครับผมเสร็จแล้วนะครับคันนี้นะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนะฮะที่เราทำออกมานะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับที่เราทำออกมานะฮะ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.